นี่มื้อนี้สิพามาเบิ่งคอกมาตรฐานพี่น้อง อยู่ที่หมู่บ้าน เป็นคอกของรุ่นน้อง เพิ่นเป็นตำรวจ นี่ คอกมาตรฐาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวเพิ่น มีบางโตเพิ่นก็เอาออก นี่ งัวน้อยน่ารัก น้องเพิ่นปลูกหญ้าแพงโกลานำ งามดี นี่ มีแต่รุ่นฟันน้ำนมนะเนี่ย เจ้าของบ่อยู่ท้ายรถ เจ้าของไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ ซื้องัวมาไว้ให้แม่เลี้ยง ถือว่าดีเด้โครงการนี้ มา ตัวนี้ออกใหม่ ตัวน้อยๆ ตาฮักตาฮัก นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทีละตัวพี่น้อง ตาหักเด้ สี่ล็อก ฝั่งละสี่ล็อก
เอาแง่เลย
น้องมันก็ติด เดินไฟติดกล่องเรียบร้อย เดี๋ยวใส่เบิ่งโครงหลังคาพี่น้อง ผ่านพายุไปเด้หนึ่งรอบอะเด้ ตอนนี้ออกใหม่เมื่อคืน แม่น้อยแม่มันหวงบ่
คันอันผู้อันมันก็หวงอยู่
ผู้บ่แม่บ่ได้ไก่มันเนาะบ่ได้เลี้ยงมัน นี่ลูกตัวใดก่อนนะ
ลูกแจ็คพอตร้อยล้าน
เก็บพอด
ลูกแจ็คพอต 100 ล้านจ้า
ขาใหญ่ใหญ่นะ แต่เก่าแจ็คพอตมันให้แต่ลูกขาบ่ใหญ่เลยแต่ตัวนี้ขาใหญ่ครับว่า แม่นบราซิลคือว่าเนาะ
อืมเมียมันนั่นแหละ
โอ้ยแบบสูง
หลอดแก้มมัน
สูงแห้ง อ้าวซุ่มนี่ไปหน้าบ่
เออขวัญไปหน้า
<laughs>
ฝนบ่ตกมื้อนี้เอาออกเอาออกส่ง
นี่
อายุมันดึงหัวดีเนาะ
ตัวนี้ตัวที่สอง นี่แต่ตัวตะหักตะหัก น้องมันเลี้ยงไว้
แต่สูงครับตัวนี้เนาะ
ล่าง
แต่ขาววิทย์ว่าขาวมันทอง
งามเว้ยอยากได้แนวนี้อยากได้คอกด้วยสินะชื่ออะไรเนี่ย มีแต่ตัวสีแดงๆ เฮ้ย
เลย13 14มื้อ
เออ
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 เขานัดอันแต่15พุ่นเขาเจ้าว่ามีลูกอยู่ว่านมคือบ่ใครจักเที่ย
อ๋อ เหมือนจะเป็น 13 แล้วเขาไปก็เลย13หมดเลย
เออตัวออกก่อนก็13มื้อแล้วตัว
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวหุ่น
หัวนมมันห่างเสียนแต่ว่าหัวนมบ่เดียมเนาะ
อืมเดี๋ยวว่าบ่ตึงอะนะ
เออหัวนมบ่ตึง
แบบบ่ตึงไอ้ยิ้มบ่ง่วงใหม่เนาะ
อืม
เพราะว่าเป็นเหี่ยวๆอยู่
เต่ามันใหญ่แต่ว่าอันหัวนมมันบ่เต็ม
อืม
นี่ลูกแจ็คพอต คือน่ารักแท้ แบบสูง
อืม สูงแม่
สูง แข้งขาใหญ่มากเลย เบิ่งแม่ ป๊าดนม ผู้ใดละปั๊ม
บ่ได้ปั๊มเด้ จับคุม
โอ้
ใส่ให้มันโหลดมันอันนี้กินอยู่
ป๊าดหัวนมแม่
กินแต่มื้อเช้า
ว่าเป็นงัวยายนี่ลุยแท้
สวยพุ่นแล้วจังสิเขาไปจับผูกแม่นไว้เขาไปจับนมใส่อันปากมัน
ลูกแจ็คพอตตัวแม่ หอดเมื่อคืน
แข้งขาได้เมียมันนะครับแข้งขาแม่
ย่อมหัวนมแม่
ผมว่าแล้วว่าลูกแม่เจ้าของเนาะ
นี่ประตูออกอยู่ทางหลัง ชิบ
เอ๋มันตัวอะไร
ส่วนขอกันขอที่สอง
อืม
เอออันเป็นลูกเธอเนาะ สบายตาค่ะ
มันก็สูงเลย
จังหวะขามันก็อันนี้อยู่เลยล่ะ ขามันก็ใหญ่อยู่
ตาดีบ่เหมือนคน
โอ้ยมือล่มอันมือตกมือที่แรกนั่นเปียกเบิดอันห้างน้ำหง
เออ
ตกมือก้อนนี้มาห้างพุ่นหันบ่เปียก
ล่างคอกล่างคอก
เออถึงน้อยๆมือที่แรกมันล่มแห้งเนาะมันล่มมาแต่ทางตะวันตกเปียกเบิด
ไปแล้วคุณ
ถือว่าแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
แข็งแรงเด้นี่
อืม
โอ้ยออกวิธีมาเลยกุมสิลูกแล้วเบิ่งบ่ทันได้แห้ง
ผู้ใดดึงเพื่อเหลื่อม
เออ
นมงามอยู่เว้ยมีติงก็บ่มีเหรอโอ้นมสีชมพูดีอ่ะ
มุ้ย นี่ละ
ที่แรกเห็นขาหนึ่งตายคือมีขาเดียวออกมา
โอ้ยมันทับบ่
เออ มันเบ่งจนดังอีอีอีมันบ่ออก ก็เลยพอดีเห็นสองขาบานเพิ่นดึงออกข้าวเดียว
มันต้องซอยแล้วงวดพันแนวนี้เนาะ
เออ ปลาบ่ได้ค่ะมันเบ่งออกเองมันตัวมันสิออกเนาะ
เอาแม่เพิ่นนี่มักเลี่ยดีเด้
จังหน่อยหีมันแดงเบิดนั่นแหละ
เอา อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
จักฟันอีหยังล่ะ
ฮะ พันธุ์หยังนี่สองตัวนี่
เมียพ่อเตี้ยแม่มัน
<laughs> โอ้
แม่นี่ให้ลูกหนอกงามอยู่ ทั้งสองตัวเลย หนอกดีดี
เนี่ยในหมู่บ้านก็เริ่มเลี้ยงวัว สี่สาว สี่สาว มีแต่ตัวสีแดงๆ เจ้าของบ่อยู่บ่รู้ว่าลูกไผลูกไผนี่
อยู่ อยู่เลยแล้วเนาะ
แดงจนแสบตา
เมื่อคืนแม่ตูนเสียจังบ่นอนแม่ตูนเฝ้าหัวนอน
นี่ทำลายเพื่อน
ว่าสิบ่ปลุกมันปลุกมันมา ปลุกแล้วผมมีทงละ เดี๋ยวเสาเฮ็ดงานจังสิคนไปปลูก หญ้าเอาเบี้ยเก่าไปปลูก
เลียลูกอย่างเดียว อ้าว
นี่มันโตไหนมัน
นี่บ่เอื้อย
นั่นจะ
เลยที่สองสอง
นี่
อ่าตัวนี้
อ๋อ นี่เอื้อยเธอ หัวแหลมๆนี่บ่
ที่ลูก520 ที่520
SK 520น่ารักอยู่เด้
ห้ามไม่ตัวนี้
เนาะ
ให้มันให้ลูกตลอดปีทั้งสองตัว
อันนี้เป็นเอื้อย อันนั้นเป็นน้อง ลูก SK 520
หญ้ากินหมด
อืม
แม่ไม่เหี่ยวใส่นี่แบบกินนี่บ่ไปเหี่ยว
จ๊ะอี
มันเป็นมาถ่ายรายละเอียดออกของแม่
เอาสิมาถ่ายรายละเอียดของยังมาถ่ายงัวน่ารักนี่
เอาเพื่อคนอยากเก็บของเนาะ
อยากเห็นคอกับมาเบิ่งเอาเลยอยู่บ้านน้องย่าง
รายละเอียดก็
รายละเอียดคอกจูนบ่จักค่ะ
คลิปหน้าคลิปหน้า
คลิปหน้าพูนเพราะว่าน้องบ่อยู่
เดือนคนหาดอก
รายละเอียดข้อ
นี
ที่หนึ่ง่ มันจะได้วันที่สองนี่ละ
ที่เราว่าเนี่ยที่ห้องมันเออ
โอ้ยบ่ทันได้ขึ้นอีกอยู่โอ้เมียนั่นบ่
อ่า
บ่เห็นมันขึ้นเนี่ยล่ะ
สวย
เห็นว่าแม่นมันงัวขึ้นอยู่บ่เพิ่นว่า บ่ขึ้นจังได๋มันก้มลูกมันอยู่มันเดี๋ยวเพิ่นมาสมให้
น้องมันติด
ที่เราไปนอนอยู่ข้างใน
กล่อง3ตัว4ตัวคุณบอก
ที่โต
น้องติดกล่อง4ตัว ระบบไฟ
กินหยังกินน้ำยาเจียกับกิน
รายละเอียดค่อยมาเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจูนบ่ฮู้จัก
กินเยอะ
ไปแล้วกะขอบคุณทุกคนที่เขามาเบิ่งคลิปนะคะ
นู่น
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ